รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัททิพย์เคเบิลทีวีจำกัด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เสนอรายการ โทรทัศน์วัฒนธรรม
ไม่มีเพราะว่าตลาดนี้ไม่มีขนมข้าวกิม
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดย้อนยุคนครชุมนะครับ เรามาดูการทำอาหารที่น่าสนใจหลายรายการด้วยกันนะครับ
ผมจะเล่าเรื่องความจริงให้ฟัง
วันนี้ท่านอาจารย์บริบูรณ์
ที่วัดผมเนี่ย
ได้ชวนเรามาทำรายการโทรทัศน์
วันพระวันโกนเนี่ยเขาจะเปิดเพลงเก่า
วันนี้เราจะมา
จะเปิดพวก
พบกับแกงหยวกนะฮะ
สุรพลพวกภูนทองใจ
แกงหยวกของป้าปทุมทองหล่อ
เช้ามืดเนี่ยจะเปิดภูนทอง
นะฮะ แล้วก็ยำหัวปลีของแม่ล่อนจันทรังสี
ถ้ามาสายๆหน่อยจะเปิด พรพิลม
แล้วขนมฝักบัวนะครับ
ตอนเย็นนี้จะเปิดสุรพลสมบัติเจริญผมตื่นมาประมาณ
ซึ่ง จะเป็นยังไงนะวันนี้เราจะมีนักสองท่านนะครับ
ผมก็วัดเปิด
ท่านแรก
ทุกบ้านจะได้ยินตอนนั้นเป็นวันพระ
กานิกามาวันท่านนี้นะ
ต้องให้ชาวบ้านไปทำ
เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรคณะวิทยาการจัดการ
ร้องเพลงคอไปด้วยตอนนี้ก็ร้องได้ไงไม่มีใครอันนั้นหรอกครับ
วิชาบัญชี อีกสาวหนึ่งนะสุรีวัน
หัดร้อง
น้อยนามบุญนะ อยู่คณะเดียวกันนะฮะ
หัดร้อง
สองสาวนี้
ทางวัดเครื่องขยาย
จะพาเราไปชม
วัด ตอนนี้ผมก็
การทำอาหารย้อนยุคในวันนี้เพื่อจะบันทึกประวัติศาสตร์การทำอาหารของ
หัดร้องเรื่อยมาเรื่อยมาตอนนี้ ไม่เคยหัดร้องเพลงสตริงร้องแต่
เมืองนครชุมไว้นะครับ
เพลงสมัยก่อนพวกเพลงอมตะ
เดี๋ยวเชิญเลยครับให้สาวๆทั้งสองสาวพาไปชมครับ
ตั้งแต่
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาที่ซุ้มแรกเลยนะคะ คือขนมฝักบัวนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อสมหวังภูลเขียวค่ะ
อะไรนะคะ
สมหวังภูลเขียวค่ะ
ค่ะคุณป้าสมหวังภูลเขียวนะคะ
สมหวังพูนเขียวค่ะ
วันนี้ก็จะมาสาธิตการทำขนมฝักบัวให้เราได้ชมกันนะคะ ค่ะ คุณป้าคะหนูอยากจะทราบว่า ส่วนผสมในการทำขนมอย่างเงี้ยค่ะวิธีการทำแป้งเนี่ยทำอย่างไรคะ มีอะไรบ้างคะ
มีแป้งข้าวเจ้านะคะ
1แป้งข้าวเจ้าค่ะ
สองมีไข่
2คือไข่ไก่ใช่ไหมคะค่ะ
สามคือน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ
สี่คือกะทิ
4คือกะทิค่ะ
ค่ะ
ห้าก็คือผงฟูนิดหน่อย
5 ผงฟูนิดหน่อยค่ะ
ผงฟูนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วขั้นตอนการทำวิธีการทำขั้นตอนแรกต้องทำยังไงคะคุณป้าคะ
เราก็เอาแป้งใส่กระมังนะคะ
ค่ะเอาแป้งใส่กะละมัง
แล้ว ค่ะแล้วก็เอากะทิราด
ค่ะ ค่ะเอากะทิราด
เอาไข่ที่เราตีก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาทั้งไข่ขาวไข่แดงไหมคะหรือว่า
เราตีให้ฟูก่อน ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เอาไข่ตีให้ฟูแล้วก็ราดลงไปที่แป้งเหมือนกัน
ค่ะ
ผสมเคล้ากันไปแล้วก็นวดให้ได้
อ๋อนวดแป้งประมาณไหนคะคุณป้าคะถึงจะใช้ได้
นวดแป้งประมาณ เราจะดูที่แป้งมันจะเป็นเม็ดเม็ดลูกมันจะเป็นเม็ด
อ๋อ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาปุ๊บๆอย่างนี้นะคะ
ยังไงคะคุณป้าคะ
ค่ะ
นี่มันจะเป็นฟองๆเป็นฟอง
อ๋อถ้าเป็นพองๆอย่างนี้คือใช้ได้แล้วใช่
ใช้ได้แล้วใช้ได้
อ๋อค่ะ
ไหมคะ
ค่ะแป้งขึ้นละ
อ๋อคุณป้าใช้วิธีการนวดประมาณกี่นาทีคะ
กี่นาทีอะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็เติมน้ำแล้วก็คนให้เข้ากัน
อ๋อต้องเติมน้ำก่อนเติมน้ำประมาณไหนอะคะคุณว่า
เติมน้ำก็ประมาณเราต้องคนดูนะคะให้มันอย่างเงี้ยค่ะให้มัน
อ๋อค่ะ
อ๋อให้มันพอดีใช่ไหมคะค่ะ
ให้มันพอดีค่ะ
ค่ะให้มันแบบให้มันอย่างนี้
เนี่ยมันจะอย่างเงี้ย
เหนียวเหนียวใช่ไหมคะหนึบๆหน่อย
<laughs> โอเคค่ะ
คือจะแค่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะไม่แข็งมากใช่ไหมคะ
แค่แล้วมันก็จะไม่ฟูค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แค่มันจะไม่ฟูค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้คือแป้งนะคะที่
นี่คือวิธีการทอดใช่ไหมคะ
ค่ะนี่คือวิธีใช่ค่ะ
ใช้การได้นะคะ
เราก็ใช้น้ำมันพืช
ค่ะนี่วิธีการทอดนะคะ
ค่ะใช้น้ำมันพืชค่ะ
ต้องใช้น้ำมันพืชเท่านั้นเหรอคะคุณป้าคะ
ค่ะใช้น้ำมันพืชพอน้ำมันร้อนเราก็แป้งหยอดลงไป พอหยอด
อ๋อค่ะ
แล้วมันจะฟูขึ้นมาเหรอคะ
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำช้อนเนี่ยตักน้ำมันราด
ค่ะ
ให้มันฟูขึ้นมาแล้วเราก็เอาไม้เนี่ยแหย่ไปข้างกลางเพื่อที่จะให้แป้งมันขึ้นมาตามไม้เนี่ย
ค่ะ อ๋อต้องเอาไม้แหย่ไปข้างกลางใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะอย่างนั้นแป้งมันจะไม่สุก
อ๋อ
แป้งข้างในมันจะไม่สุก
ค่ะ
แล้วทอดไปจนเหลืองเดี๋ยวก็ใช้ได้ค่ะ
โอเค นี่นะคะคือวิธีการทำของขนมฝักบัวนะคะในวันนี้นะคะ ค่ะแล้วคุณป้าอยาก
ง่ายๆค่ะอร่อยด้วย
ค่ะแล้วคุณป้าคิดยังไงคะอยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังสืบต่อหรือเปล่าคะ
อยากสิคะ
<laughs> ถ้าหนูจะเรียนรู้นี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นขนมที่ไม่ยากค่ะ
ยากค่ะ
ทำง่ายค่ะ
แต่ต้องใช้ความพยายาม
ค่ะเป็นขนมที่ใช้ต้องใจเย็นใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องเป็นคนใจเย็น <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ทอดใช่ไหมคะ
ค่ะทอดให้เหลือง
ค่ะ
ทอดให้เหลืองเสร็จแล้วก็ตักให้นั่นน้ำมัน
ทอดใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
อ๋อให้สะเด็ดน้ำมัน
เราจะดูให้มันเหลืองค่ะ
อ๋อค่ะ
ให้มันเหลือง ให้หน้ามันเหลือง แต่ไม่เหลืองไม่เป็นไร
ค่ะให้หน้าเหลืองอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถ้าข้างล่างเดี๋ยวมันก็เหลืองเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ถ้าเสร็จแล้วคือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากเสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่เราเห็นกันนะคะ
ค่ะน่ากินมากค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในซุ้มนะคะการทำยำหัวปลีนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าคะ
ชื่ออะไรเดียชื่อจริง
เอาชื่ออะไรดี
ชื่อปริศนา
ค่ะคุณป้าปริศนานะคะ
ค่ะ
ชื่อเล่นละคะ
ชื่อเล่นชื่อล่อนค่ะ
คุณป้าล่อนนะคะวันนี้คุณป้าล่อนนะคะจะมาสาธิตการทำยำหัวปลีให้เราได้ชมกันนะคะ ค่ะอันนี้คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่คะ
หั่นหมูจ้าหั่นหนังหมู
อ๋ออันนี้การซอยหนังหมูนะคะ
จ้า
อันนี้ทำไมต้องเอาน้ำมาใส่มะขามใส่ด้วยคะคุณป้าคะ
หัวปีจะดำค่ะ
อ๋อการไม่ให้หัวปีมันดำใช่ไหมคะพอเราหั่นเสร็จปกติแล้วหัวปีเราจะดำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีวิธีเอาคือเอาน้ำมะขามใส่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปเลยค่ะคุณป้าคะ
ขั้นตอนต่อไปผสม มาเอา
ค่ะอันนี้เราผสมอะไรบ้างคะใส่พริก
น้ำตาลพริกน้ำตาลปี๊บมะขาม
น้ำตาลปี๊บแล้วก็มะขามนะคะ
แล้วก็ ไอเนี้ยเอามากระเทียมดอง
แล้วก็กระเทียมดองนะคะ
หนังหมู
ค่ะแล้วก็ใส่หนังหมู
ค่ะ ใส่มะพร้าวคั่ว
ค่ะ อันนี้น้ำกระเทียมดองใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะหัวกะทิ
ค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ต้องใส่
ใส่ผักช
ผักีชีนะคะ
ใส่ผักชี
ค่ะ
ใส่หอมเจียว
อันนี้ใส่หอมเจียวเพื่ออะไรคะคุณป้า
ให้มันหอมให้อร่อยของโบราณต้องมีหอมเจียว
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เครื่องปรุงเครื่องผสมก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จพิธี ค่ะ
ค่ะนี่ก็
ลองชิมดิลองชิม
<laughs>
ช้อนนั่นดีกว่าชิม
อร่อยไหม
เค็มเปรี้ยวหวานแล้วยัง
ใช้ได้ค่ะคุณป้าคะ
พอดีแล้วยัง
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะยำหัวปีค่ะของคุณป้าล่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มของการทำแกงหยวกนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีคุณป้าคุณป้าคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าแจ๊ดค่ะ
ป้าแจนนะคะวันนี้ป้าแจนนะคะจะมาสาธิตการทำแกงหยวกให้เราได้ชมกันนะคะ ค่ะคุณป้าคะตอนนี้คุณป้าทำอะไรอยู่คะ
เคี่ยวกะทิค่ะเคี่ยวกะทิให้แตกมันเล็กน้อยแล้วก็จะได้ใส่น้ำพริก
อ๋อทำไมต้องเคี่ยว อ๋อนี่ใช้กะทิหัวหรือหางคะ
ผัดให้หอม ค่ะหัวค่ะ
อ๋อค่ะ
หัวกะทิ
ต้องเคี่ยวให้แตกมันก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะให้แตกมันค่ะทีนี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่ามันแตกมันแล้วหรือว่ายัง
เดี๋ยวมันก็จะเป็นน้ำมันขึ้นมานิดๆ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปเลยค่ะคุณป้าคะ
ค่ะเอากะทิเอาน้ำพริกใส่ค่ะเอาน้ำพริกใส่
เอาน้ำพริกใส่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใส่หมดเลยค่ะ
อ๋อต้องผัดให้หอมด้วยใช่ไหมคะ
ผัดน้ำพริกให้หอมค่ะต้องผัดให้หอมค่ะ
น้ำพริกนี่เราตำเองใช่ไหมคะ
ตำเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ตำจากนั่นนะคะเครื่อง พอน้ำพริกหอมแล้วเราจะใส่หมูนะคะ
อ๋อพอน้ำพริกได้ที่แล้วหอมแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ
เอาหัวกะทิมาใส่อีกนิดนึง
ค่ะ
อ่ะละพอละพอละ
ค่ะตอนนี้นะคะกะทิเรากับพริกแกงก็ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะใส่หมูลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใส่หมูได้เลยค่ะ
ค่ะใส่ได้เลยค่ะ โอ อันนี้ก็เราก็ใส่หมูลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ พริกแกงหอมมากนะคะ
เดี๋ยวเอาหางกะทิใส่เอาหัวกะทิมาใส่อีกค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ใส่หัวกะทิลงไปให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นน้ำแกงเนาะ ค่ะตอนนี้น้ำแกงก็ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปเลยค่ะขั้นตอนต่อไป
เอา หยวกใส่เลยค่ะ
อ๋อสาวหยวก
ค่ะหยวกนี่ต้องใส่ตอนน้ำเดือดจัดๆนะคะ
ใส่เลยใช่ไหมคะ อ๋อต้องรอให้น้ำเดือดจัดๆแล้วค่อยเอาหยวกใส่ใช่ไหมคะ
ถ้าแกงน้ำแกงเดือดไม่จัดหยวกมันจะดำ
อ๋อ ค่ะแล้วหยวกนี่แช่น้ำอะไรอะคะคุณป้าคะ
น้ำมะขามค่ะ
อ๋อแช่น้ำมะขามคือไม่ให้มันดำใช่ไหมคะ
น้ำมะขามเพื่อที่ไม่ให้ดำค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงค่ะ
<laughs>
เราต้องรอ ให้หยวกมันนั้นสักหน่อยแล้วก็จะใส่เครื่องปรุง
เราต้องคอยคนเรื่อยๆใช่ไหมคะจนกว่าจะสุกเลย
ให้ ไม่หรอกให้หยวกมันอยู่ตัวสักหน่อยนึงว่า ก็ใส่เครื่องปรุง
ค่ะขั้นแรกใส่เกลือนะคะใส่ประมาณขนาดไหนคะคุณป้าคะ
หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนเต็มเลยช้อนเต็มๆเลยค่ะ
หนึ่งช้อนเต็มๆเลย
อีกช้อนหนึ่ง
สองช้อนเลยเหรอคะ
แล้วก็น้ำตาล
ค่ะ ต่อไปนะคะใส่น้ำตาลนะ
ช้อนครึ่งก็พอค่ะ
น้ำตาลช้อนครึ่งนะคะ
เพราะว่าบางคนเขาไม่กินหวาน
ค่ะ ต่อไปใส่ชูรสนะคะ
ทีละครึ่งช้อนพอค่ะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ ทีนี้เราก็ตักชิมนะถ้ามันอ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยวอ่อนอ่อนเผ็ดอ่อน
อันนี้เดี๋ยวให้คุณป้าชิมเลยละกันนะคะ ค่ะคุณป้าคะนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็จบเสร็จวิธีการทำแกงหยวกแล้วนะคะ ค่ะขอขอบคุณคุณป้ามากนะคะค่ะ
ท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ เราได้ให้สองสาวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรคณะวิทยาการจัดการวิชาบัญชีนะไปดูรายการอาหารมา3ชนิดใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างหนู
ใช่ค่ะ อ๋อสามชนิดวันนี้นะคะขนมนะคะก็มีอย่างแรกเลยคือขนมฝักบัวค่ะ
ขนมฝักบัวเป็นไงยากไหม ทำได้ไหมดูแล้ว
ก็ หนูคิดว่าหนูทำได้เพราะหนูเป็นคนใจเย็น
แล้ว
<laughs> ค่ะไม่ใช่ค่ะถ้าคนไม่ว่าเป็นคนใจเย็นหรือใจร้อนก็ทำได้ค่ะถ้าคิดที่จะทำค่ะค่ะ
เหรอ อย่างที่สองอะหนู
เป็นยำหัวปีค่ะ
ยำหัวปลีเป็นไง
ก็ทำง่ายค่ะ อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยได้ตอนนี้ทำได้ยัง
ทำได้แล้วค่ะ
ทำได้แล้วนะ และอีกอย่างแล้วลูก
อีกอย่างหนึ่งคืออันสุดท้ายเลยนะคะคือแกงหยวกค่ะ
เป็นไงบ้าง
ซึ่งแกงหยวกนี่ก็ค่อนข้างยากค่ะแต่ก็ถือว่าทำได้ค่ะไม่ยากเกินความสามารถ <laughs> เชื่อว่า น้องๆทุกคนนักศึกษาทุกคนทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมเราต้องขอบคุณทางนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับที่มาช่วยเราในวันนี้นะฮะมาถึงท่าน
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับผมชื่ออะไรนะ
ชื่อวีรวุฒิกรงทองครับ
วีรวุฒิกรงทองเป็นประธานชุมชนที่นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นนักวิจัยชุมชนครับ
เป็นนักวิจัยชุมชนที่นี่ วันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศตลาดย้อนยุคนครชุม
ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สันติซึ่งมา ทำให้ทุกอย่างได้ราบรื่นไปนะครับ แล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์นะครับต้องขอบคุณไว้เป็นขั้นแรกเลยแต่ว่าพรุ่งนี้นะมีรายการที่ยิ่งใหญ่อีกคือ
ครับผม พรุ่งนี้ยังมีอีกนะฮะ
ยังมีอีกนะครับ
มีอะไรบ้างพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมีแกงกล้วยดิบ
ครับ
ท่านอาจารย์เคย ทานแกงปลาไหลใส่กล้วยดิบไหม แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้ปลาไหล
ครับ
วันพรุ่งนี้นะฮะเราจะไม่ใช้ปลาไหลโดยใช้เนื้อย่าง แล้วก็ขนมก็คือตะโก้ ซึ่งเป็นขนมเก่า
ครับผม
ตั้งแต่โบราณนะครับอีกอย่างคือขนมหัวผักกาดไม่ใช่ผัดผักกาดนะฮะ
ขนมหัวประกาศ
ขนมหัวผักกาดแล้วก็วันต่อไปคือวันที่3เนี่ยยิ่งกว่านั้นอีกครับ
ครับมีอะไรฮะ
ก็จะมีอาหารโปรดของพระโป้ซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์คือผักห่อ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
นะครับอาจารย์เคยเห็นผักห่อยัง
เคยเห็นฮะเดี๋ยวต้องดูอีกทีจำไม่ได้แล้วครับใครครับฟ้าแล้ว
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ไม่เจอนานนะฮะ
ครับพระอาจารย์ก็จะมาทั้ง3วัน
น่าจะมาทำรายการทั้ง3 วันเลยนะฮะ
ครับผม
ต้องถามสาวน้อยชื่ออะไรนะ
อ๋อชื่อนางสาวกนิกามาวันค่ะ
กานิกามาวันนะหนูจะฝากอะไรท่านผู้ฟังบ้างผู้ชมบ้าง
ก็นะคะสำหรับเยาวชนทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะงานจะมีวันที่3วันที่4วันที่5 3วันติดกันเลยนะคะ
ทุกวันต้นเดือน
ซึ่ง ค่ะ
ต้นเดือนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนะฮะครับผม
โอเค ค่ะสำหรับงานนี้นะคะเราก็จะได้รับ ประโยชน์มากมายนะคะที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงเลยทีเดียว